สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะสำหรับของป .สี่ นะคะ เราก็เรียนรู้กันมาถึง Unit โฟร์ แล้วนะคะ Wild Animals นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ยังคงใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ Smile โฟร์ นะคะสำหรับใบความรู้นี้นะคะก็นะคะใบความรู้และใบงานในวันนี้นะคะ จะมีคะแนนให้ทั้งหมด สิบ คะแนนนั่นเองนะคะอ่ะให้เรียนนะคะ เปิดหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะในหน้าที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนดูลิงก์ที่ครูส่งให้ฝึกอ่านคำศัพท์ตามด้วยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันนะคะ
Smile four, Unit four, Wild Animals.
อ่า Unit four Wild Animals นะคะในในหน้านี้นะคะจะมีประโยคคำถามอยู่นะคะ What can you see นะคะ What can you see คุณเห็นอะไรในนี้บ้างนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ snake อ่านี่ไง snake นะคะ zebra ม้าลายนะคะ ants มดนะคะ tiger เสือ elephant ช้าง river แม่น้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในตอนที่สองนะคะ read look and find นะคะ read ก็คืออ่านใช่ไหมคะ แล้วก็หานั่นเอง monkey อ่าดูซิ monkey อยู่ตรงไหน monkey หาหน่อยซิลิงอยู่ตรงไหน นี่ลิงอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า นี่ลิงนะคะ ต่อไป the sea ทะเลอยู่ไหน นี่ทะเลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ trees ต้นไม้ โอ้ มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ นี่มีตั้งหลายต้นนะคะ river อ่า นี่ไงแม่น้ำนะคะ สุดท้าย bird ในภาพนี้มีนกไหม นี่มีนกนะคะ มีนกด้วยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะสำหรับนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะครูยุ้ยก็ได้เขียนเป็นคำศัพท์อยู่ในตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันในใบงานได้เลยนะคะอ่าสำหรับใบงานวันนี้นะคะ มีคำชี้แจงดังนี้นะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์นะคะ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ นักเรียนวาดภาพและระบายสีให้สวยงามนะคะ ศึกษาลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วก็นะคะเลือกคำศัพท์นะคะ ไปเติมให้ความหมายตรงกับภาพนะคะ นี่ก็คือตอนที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เขียนชื่อสกุลนะคะ ในสมุดทุกหน้านะคะ อ่ะ ตรงนี้ครูพิมพ์ตกไปนิดนึงนะคะ ต้องมีคำว่าสกุลด้วยนะคะ สกุล โอเค อ่ะ คราวนี้ อันนี้นักเรียนต้องคัดลงในสมุดนะคะ ก่อนที่จะไปคัดลงในสมุด เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนเลยนะคะ bat ค้างคาว bat ค้างคาว dolphin ปลาโลมา dolphin ปลาโลมา tiger เสือ tiger เสือ bear หมี bear หมี elephant ช้าง elephant ช้าง snake งู snake งู bird นก bird นก eagle นกอินทรี eagle นกอินทรี zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย ants มด ants มด leaves ใบไม้ leaves ใบไม้ rhino แรด rhino แรด crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ monkey ลิง monkey ลิง อ่ะ โอเคนะคะสำหรับในตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์นะคะ มาเติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้ความหมายตรงกับภาพนั่นเองนะคะ อ่ะ ภาพแรก งูคำอะไรนะคะ ภาพที่สองหมีนะคะโลมา เสือ ลิง แรด จระเข้ค้างคาว ช้าง นก ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ในตอนที่สองนะคะ มีตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ครูจะมีคำอ่านมาให้นะคะ แล้วก็นักเรียนเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง จากนั้นแปลความหมายด้วยการวาดภาพนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรก dog อ่านว่า dog D O G นะ นี่คือคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ แปลได้ว่าสุนัขนั่นเอง แล้วก็วาดรูปสุนัขมานะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ snake อ่าเขียนอย่างไรนะคะ dolphin เขียนอย่างไร แปลว่าอะไร วาดเป็นภาพนะคะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามนะคะ ใน Google Classroom หรือในไลน์กลุ่มของห้องได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ